So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 605 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 605 วันนี้ก็คือขยี้โมเมนต์ของมีนปิงในงาน IT'S SKIN LET'S PARTY WITH MEENPING ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะวันที่ 29 มีนปิงก็มีงาน Let's Party ของ IT'S SKIN ร่วมกันกับ fan club นะคะ งานนี้พี่ชมก็ได้ตามเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนมาฝากทุกคนกันด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ทุกๆ คนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ค่ะ ส่วนในงานนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น ไปดูกันได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตมูฟมาทางนี้นะฮะ ขึ้นบนเวทีไหมหรือว่าตรงไหนดีฮะ มีเวทีด้วยพี่ก็เพิ่งเห็นพี่ก็เพิ่งเห็นนะทักทายทักทายนิดนึงฮะ สวัสดีครับ ครับมี SMS จากทางบ้านว่าทีมงานเอาลูกโป่งช่อนี้ออกได้ไหม แป๊บหนึ่งให้ขอถ่ายรูปนิดนึง
บังใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวเอามาไว้ที่เดิมถูกต้องใช่ไหมฮะ โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับก่อนอื่นให้สองท่านนะครับใครสวัสดีก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายทุกคนนิดนึงฮะ
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ โอเคครับที่บอกไปครับวันนี้เราก็มี
ค่ะและงานนี้เจ้าสองแสบก็ได้ถ่ายรูปร่วมกับ fan club ที่ไปร่วมงานแบบ2ต่อ1ด้วยนะคะ แต่กิจกรรมนี้ค่อนข้าง p r i v a t พี่ชมจะขอไม่นำมาลงแล้วกันนะคะ แต่จะขอแวะขยี้ตอนเด็กๆ เติมหน้ากันสักหน่อยค่ะทุกคน พวกเขาใช้ลิปสติกแท่งเดียวกันด้วยค่ะคุณขาคือมามี่ชามทาให้คนพี่ก่อน พอทาให้คนพี่เสร็จแล้วก็ไปทาให้เจ้าคนน้องต่อ แต่เอาจริงๆ พวกเขาก็ใช้ของร่วมกันตลอดอยู่แล้วล่ะค่ะ มันก็ไม่แปลกหรอกเนาะ ช้อนเขาก็ใช้ร่วมกันมาแล้ว และอย่างในซีรีส์เขาก็จูบกันออกจะบ่อย ไก่แค่ใช้ลิปสติกแท่งเดียวกันมันจะไปแปลกอะไร จริงไหมคะทุกคน ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูคลิปตอนทรายบางส่วนแล้วกันนะคะ ตอนทรายเด็กๆ น่ารักเป็นกันเองกับ fan club มาก
เดี๋ยวกลับไปใส่เสื้อนะ
ได้
เดี๋ยวใส่เสื้อมาหา
ซื้อตั้งเยอะ
40 ตัวเอง
โอ้โหเอง คือใส่ได้
ก็คนรักเนาะ ก็คนมันรักเนาะ
ใส่ได้เดือนกว่า
แล้วตอนที่เจ้าเด็กคุยกับ fan club แล้วเรียกตัวเองว่าน้องปิงคือน่าเอ็นดูเบอร์ล้านเลยล่ะคะคุณขา
น้องปิงเรียกมัมหมี่ฟ้าหน่อย เรียกมัมหมี่ฟ้าหน่อย
ฟ้า
เขิน
ว่าไงจ๊ะ
เขินไม่ไหว พี่มีนเจอบ่อยแล้วว่าใช่ไหม
ครับ จริงเหรอ
จริง
เราไม่เจอน้องปิงเหรอ
ก็ไปเจอแต่งานคู่ไม่เคยเจองานเดี่ยว น่ารักมากเลย
จริงเหรอ
เราเมนเธอนะ
จริงเหรอชื่ออะไร
จริง ชื่อฟ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช่
ฮะ
คิดว่าเราอายุเท่าไหร่
อะไรนะ
คิดว่าเราอายุเท่าไหร่
คิดว่าเราอายุเท่าไหร่ 27
32
จริงเหรอ ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะและตอนสายเจ้าเด็กก็พูดคำว่ามันจะไปยากอะไรวะ ซึ่งเป็น dialogue ของเซนในซีรีส์เกมนี้เพื่อนายให้ fan club ฟังด้วยนะคะทุกคน
จะไปยากอะไรวะ
โอ้ยคำพูดนะดูเท่แต่ตาแป๋วๆหน้าใสๆของหนูนะช่างน่าเอ็นดูเหลือเกินครับลูก ค่ะและการทรายรอบนี้ก็ทำให้เราได้รู้ด้วยว่า ตอนนี้ลูกชายฉันแกเปลี่ยนมาชอบทีมแมนยูแล้วล่ะคะคุณขา
อ๋อ
ตกลงอัปเดตคือพี่มีนชอบทีมไหนอะคะ อัปเดตค่ะ อัปเดตอัปเดต
ชอบแมนยู ชอบแมนยูชอบแมนยู
<laughs> เปลี่ยนแล้วเหรอ
ชอบแมนยู
อุ้ยลืมอันนี้เลย
แล้วหลังๆเริ่ม
พี่มีนเดือนนี้ก็กรกฎาแล้วเมื่อไหร่จะรักกับเรา
ไป อุ๊ย จะรักกันเรา เล่นอย่างนี้ได้
<laughs> อ้าวเร็วเร็ว
เฮ้ยเฉียบเฉียบชอบชอบชอบ จะรักกันเรา ชอบอะ
เดี๋ยวนะเมื่อก่อนหนูชอบอีกทีมไม่ใช่เหรอคะลูก แล้วความชอบที่เปลี่ยนไปเนี่ยหนูเปลี่ยนความชอบเองหรือเปลี่ยนเพราะคนข้างๆกันแน่เอ่ยเพราะทีมแมนยูเนี่ยเป็นทีมโปรดของคนข้างๆเลยนี่นาอาจารย์ติดนิสัยหลายๆอย่างของน้องมา และติดความน่ารักของน้องมา แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนความชอบเรื่องทีมฟุตบอลอีก คนเราเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เปลี่ยนเพราะความรักแล้วจะเปลี่ยนเพราะอะไรกันนะทุกคน
พันธุ์แท้นั่นเองนะฮะ
Appetizer appetizer
ได้เลย โอเคห้าคำถามแรกเป็นของพี่เมย์เลยเหรอทำไมใจดีจังเลยนะฮะ哦，所以呢，现在呢，就是接下来的游戏我们是互动游戏，
เมายังเนี่ย เมายังอ่ะยัง
这个呢就是
แข็งมากเมาไม่ได้ต้องไปต่อ
这个游戏呢必须要靠你的，就是认识他们两个人了。OK เนาะ鼓励他们人的信息เนาะโอเคอ่ะ
ไปไหนอะ ไปคอนเสิร์ตเพื่อน
ขอแห้งไหมดูเติมไหม ได้เลยขออนุญาตอันนี้เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะฮะน้ำกระเจี๊ยบ อันนี้ก็เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะฮะอันนู้นเป็นน้ำอะไรดีฮะ
น้ำลำไย
เก๊ก ลำไย ส่งของพิธีกรเป็นน้ำมนต์นะฮะ
พี่จ้อยก็นะคอแห้งไหมคะ
อะไรนะ
คอแห้งไหมคะ
เอสเอ็มจากทางบ้านถามว่าพี่เจนคอแห้งไหม
แห้งอยู่แห้งอยู่
ไม่แห้งครับไม่แห้ง
เอาไม่แห้งแล้วเหรอ
อะไรพี่ออย โอเคเอางี้แล้วกันนะครับคือกิจกรรมนะครับมันจะมีคำถามมีดีเจไหน ดีเจ ดีเจบอกแล้ว โอเคอ่ะ Dance Battle มันต้องมีการ battle กันนะฮะวันนี้เต็มที่
เต็มที่
เต็มที่เนาะนะฮะมีนะวันนี้คุณจะเต้นไหมฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะปิงอ่ะเต้นไหม
ไม่รู้ ผมอยู่เฉยๆบ้างดีกว่า
โอ้ยนะฮะโอเคนะฮะทุกคนตอนนี้หลังจากช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะมาปาร์ตี้กันแบบจริงจังนะทุกคนเพราะฉะนั้นใครมี step อะไรงั้นไหมเต็มที่แล้วตอนนี้นะครับมีเวลาให้ทุกท่านนะครับได้ทานอาหารก่อนสักครึ่งชั่วโมงเนาะสักครึ่งชั่วโมงสามารถทานอาหารก่อนได้เลยนะเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้ง ด้านขวามือของผมหรือว่าซ้ายมือของทุกท่านเรามีเครื่องดื่มอเนกประสงค์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องดื่มในโถเป็นน้ำเปล่านะครับหรือว่าน้ำสมุนไพรต่างๆนะครับแล้วก็มีเป็นยอดข้าวอะไรนะ อยากได้ไหนอยากได้โลไหน <laughs> คุณจะได้ไหนฮะ อยากได้ไหน พญาเสือโคร่ง นารีรำพึง อะไรนะ ม้ากระทืบโลงม้ากระทืบโลงนะฮะทุกคนตรงนี้มีนะ ไวน์ก็มีนะครับ แล้วก็เบียร์ก็มีนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับ น้ำปกติก็มีนะครับแล้วก็
ทานได้หมดเลย
ทานได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ห้องข้างบนก็มีนะใครไม่ไหวเนี่ยครับกดได้เลย นะฮะที่จะลดความหวาน ตรงนี้ได้เลย เนาะเราคิดมาแล้วนะเราคิดมาแล้วครับอ่ะเดี๋ยว ให้ทุกท่านนะครับได้ไปทานอาหารกันก่อนนะฮะประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นเองครับอีกสักครู่จะมีดีเจมาเปิด แผ่นด้วย scratch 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 นะฮะเดี๋ยวเรามาสนุกด้วยกันนะฮะ
เจเริ่มแล้ว
ดีเจเริ่มแล้วเหรอ อันนี้ แก้ดีเจเหรอ อ๋อดีเจเป่าหัวแล้วนะฮะเอาละครับทุกคนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปทานอาหารก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ครับผม ทานอาหารให้อร่อยนะครับผมทานเยอะนะ มีอะไรอ่ะ เริ่มเลยไหมอิ่มแล้ว เรา
โอ้ยแค่เขาชนแก้วกันอีฉันก็น้อยแล้วล่ะคะคุณขาและแม้แต่สีแก้วก็ยังบอกโพไปอีกค่ะ ตอนที่ fan club ทานอาหารกัน เด็กทั้งสองก็เดินพูดคุยทักทายไปทุกโต๊ะเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วพอเดินมาเจอโต๊ะที่เขายังไม่ยอมไปตักข้าวมาทานกัน เจ้าเด็กก็ทำเสียงดุบอกให้เขาลุกไปตักข้าวกันได้แล้วด้วยค่ะทุกคน
ลุกไปตักข้าวได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวจะไปไหนนี้
โอ้ยเจ้าเด็กน้อยเอ้ยนี่ขนาดดุแล้วนะ ก็ยังไม่มีความน่ากลัวเลยสักนิด คนน่ารักทำอะไรก็น่ารักเลยนะทุกคน แต่พอลูกออกคำสั่งปุ๊บ fan club ก็คือรีบรับปากทันทีว่าจะไปตักข้าวมาทาน เอ็นดูจริงๆ เอ็นดูทั้ง fan club เอ็นดูทั้งเจ้าเด็ก เอ็นดูความห่วงใยใส่ใจและเป็นกันเองแบบนี้จริงๆเนาะทุกคนเนาะ ค่ะแล้วมีโต๊ะหนึ่งนิชาเล่นมุกจีบด้วยการให้หัวใจด้วยนะคะ แล้วตอนคนพี่เล่นคนน้องก็มองไปลุ้นไปว่าคนพี่จะเล่นมุกไหน แล้วจะเล่นได้โดนใจ fan club หรือเปล่า สรุปพอพี่เขาเล่นเสร็จเจ้าเด็กก็ทั้งส่งเสียงทั้งตบมือชอบใจใหญ่เลยล่ะค่ะทุกคน โอ้ยจะถูกใจ fan club หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ๆโดนใจเจ้าเด็กแน่ๆ เพราะเจ้าเด็กทั้งยิ้มหน้าบานและตบมือเสียงดังสักขนาดนั้น อาจารย์ดีใจเหมือนโดนพี่เขาเล่นมุกจีบตัวเองเลยเนาะลูกเนาะ ค่ะน้องทั้งคู่เองก็ไปพักทานข้าวด้วยเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วตอนทานข้าวอีกคนก็สมกับฉายาคุณชายละเมียด ส่วนอีกคนก็เหมาะสมกับฉายาคุณหนู Enjoy Eating จริงๆ คือพอตักอาหารมาวางบนโต๊ะเสร็จ นั่งลงปุ๊บ เจ้าเด็กก็กินทันทีไม่สนอะไรทั้งนั้น ส่วนเจ้าคนพี่ก็ละเมียดละไมถอดรีเทนเนอร์ใส่ทิชชู่แล้วเก็บใส่กระเป๋าซะก่อนถึงจะทานได้ คือตอนห่อรีเทนเนอร์ใส่ทิชชู่พ่อก็ยังพับทิชชู่เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ขยุ่มขยำใดๆเลย อาจารย์เรียบร้อยกว่าผ้าพับไว้ก็ลูกชายฉันนี่ล่ะคะคุณขา คือกิริยาเรียบร้อยเหมาะสมกับคำว่าคุณชายสุดๆ แล้วระหว่างทานอาหารเจ้าเด็กก็ทานไปคุยเจ้แจ้วกับเจ้าคนพี่ไป คือพอเห็นการทานอาหารของสองคนนี้ทำให้ฉันนึกถึงตอนที่คุณพ่อก้องเปรียบเทียบการทานอาหารของลูกๆทั้งสองของพ่อจริงๆค่ะทุกคน อีกคนก็ทานแบบเรียบร้อยดูเป็นคุณชาย ส่วนอีกคนมี10นิ้วก็ใช้ทั้ง10นิ้วจนครบ เหมือนหลุดออกมาจากซีรีส์ที่คุณชายจากตระกูลดังมาตกหลุมรักกับสาวน้อยจอมแก่นแสนซนคนบ้านๆทั้งคู่ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย แต่กลับดึงดูดกันและกัน เพราะความต่างกลายมาเป็นส่วนเติมเต็มที่ขาดหายไปของอีกฝ่าย โอ้ยชีวิตของคู่นี้สร้างเป็นซีรีส์ได้เรื่องหนึ่งเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะพอทานอาหารเสร็จก็ถึงเวลาปาร์ตี้ค่ะคุณขา แล้วตอนปาร์ตี้เจ้าเด็กก็คือจัดเต็มมาก จะเพลงอะไรและเต้นท่าไหนเจ้าเด็กก็เต้นได้หมด คือพอเริ่มเต้นเจ้าเด็กก็ทำให้สาววายหัวใจจะวายค่ะคุณผู้ชม ทั้งกอดคอคนพี่มับแล้วก็โยกไปด้วย แล้วยังมีหันไปเอามือลูบหน้าอกของคนพี่ไปอีก ตาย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 แล้วตายอีกตายแล้วก็ลุกขึ้นมากรี๊ดต่ออีกค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มัน feel มาเที่ยวผับกับแฟน แล้วผู้หญิงมองแฟนตัวเองเยอะก็เลยเต้นไปลูบหน้าอกของแฟนไป ให้สาวๆทั้งหลายรู้ว่าผู้ชายคนนี้ของฉันห้ามยุ่ง หนูลูกหนูต้องใจเย็นนะหนูทำแบบนี้สาววายทั้งด้อมหัวใจวายพร้อมกันได้เลยนะตายตายตายใครไหวไปก่อนเลยค่ะดิฉันขอพักแป๊บ เจอแบบนี้ไม่ไหวจริงๆ เจ้าเด็กเล่นกับใจของสาววายมาก ค่ะแล้วงานนี้เจ้าเด็กก็คือจัดเต็มทุกเพลงจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทาสทองสาว ทั้งเพลงเมลอน คือ fan club ก็เชียร์ให้เจ้าคนพี่ล่อนบ้าง คนพี่ก็บอกว่าดูปิงล่อนไปก่อนแล้วกัน และระหว่างคนน้องเต้นคนพี่ก็มองน้องด้วยความภูมิใจสุดๆ ก็คนมีแฟนเต้นเก่งและเต้นสวยอะเนาะ ก็ต้องอยากอวดให้โลกรู้และอยากมองนานๆแหละว่าไหมคะทุกคน ว่าแต่พอเจอปิงล่อนเข้าไปร่างพิกฤตตอนงานช่วงแรกก็หายไปในทันทีเลยล่ะค่ะทุกคน โอ้ยลูกอุตส่าห์ปั้นร่างเป็นพิกฤตตั้งแต่มางานละ สุดท้ายพอเจอช่วงปาร์ตี้ร่างแป๋วน้อยก็กลับมาอีกแล้ว บอกแล้วว่าหนูน่ะไม่เหมาะกับร่างพิกฤตหรือร่างเฮียกฤตหรอก แป๋วน้อยแหละเหมาะกับหนูที่สุดแล้ว เพราะหนูเกิดมาน่ารัก และความน่ารักก็เป็น signature ของหนูไปแล้วล่ะครับลูก ค่ะคือน้องเต้นเก่งจริงๆนะคะ และแต่ละเพลงน้องก็เต้นนำคนพี่หมดเลย คนพี่จากที่เขินๆอายๆ แต่พอน้องพาเต้นอะไรพี่แกก็เต้นตามน้องหมดเลยล่ะค่ะทุกคน คือไม่มีใครมีอิทธิพลกับมีนเท่าปิงอีกแล้วล่ะคะคุณขา คนน้องว่าไงคนพี่ก็ว่าตาม คนน้องม่วนจอยและใส่สุดทุกเพลง ส่วนคนพี่ก็เต้นแบบคนคูลๆเต้นแบบติดแกรม แต่พอเจอน้องพาเซิงพ่อก็เซิงตามน้องได้เหมือนกัน เนี่ยเวลาพวกเขาอยู่ด้วยกันมันมีแต่คำว่าความสุขจริงๆค่ะทุกคน ไปออกงานกับคนอื่นไม่มีใครเปลี่ยนแปลงนิชาได้สักคน แต่พอออกงานกับน้องชายคนสนิททีไร พี่แกก็พร้อมจะเปลี่ยนและพร้อมจะสนุกไปกับน้องทุกเรื่องเลยล่ะค่ะว่าไหมคะ ค่ะตอนก่อนจะจบงานเจ้าเด็กก็ยังมีทำท่าชูดบาสแล้วก็พูดบทของเซนให้ fan club ดูอีกรอบด้วยนะคะ แถมทั้งคู่ยังพูดสโลแกนของตัวเองไปอีก
มันจะไปยากเลยวะ ไม่อยากโม้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนถ่ายนี่คือ
ก็คือตากล้อง
ตอนถ่ายคือถ่าย take เดียว ไม่ได้ถ่าย take เดียวแต่ว่าผมปิงไม่ต้องมองแป้นก็ชุดลง
ดู
ผมมีถอดเสื้อตลอดเวลา
ผมมีนแต่ จะพยายามใส่เสื้อให้มากที่สุด
แล้ววันนี้ครับเราสามคนนะครับวันนี้เราไปเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย ใจเจียนใจเจียน บ๊ายบาย
โอเคชีนะคะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
ได้เลยครับกลับบ้านดีๆนะครับ
ค่ะแล้วพอจบงานก็มีเด็กมาโพสต์ขิงชาวแอเรียลงที่ X โดยการบอกว่าขออนุญาตไปส่งนะครับ แล้วก็แท็กแอเรียด้วยนะคะแหมนี่หนูจะมาโพสต์ขออนุญาตหรือมาโพสต์ขิงกันแน่คะลูกเอาดีๆ แต่ด้วยสีหน้าท่าทางของหนูแล้วนั้น แถวบ้านอีแม่เขาเรียกว่าขิงนะลูกนะอาจารย์จะทำตัวเป็นพิกฤตส่งท้ายซะหน่อยว่างั้นค่ะ พอลูกมาโพสต์ขิง คุณพ่อกองก็มาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของลูกว่า มีนถึงบ้านแล้วโทรบอกด้วยนะ เดินทางดีๆปลอดภัยนะครับรัด seat belt ด้วยนะ มีสติตลอดทางนะลูก โอ้ยคุณพ่อกล้องขา ลูกชายคนเล็กเป็นคนขับค่ะพ่อ แหมพ่อลูกคู่นี้หยุมกันแกล้งกันเก่งจริงๆ ไม่ต้องกลัวค่ะพ่อ ตอนนี้ลูกชายคนเล็กของพ่อน่าจะขับรถเก่งขึ้นแล้วนะคะ คนพี่กล้าฝากชีวิตไว้แสดงว่า คนพี่จะต้องมั่นใจว่าน้องขับได้และพาไปส่งถึงบ้านปลอดภัยแน่ๆค่ะ เพราะกล้องไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินของมีนปิง ในงาน IT'S SKIN LET'S PARTY มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ